ไหนดีกว่าเฮ้ยนี่วิ่งตามเฮ้ยเฮ้ยไอ้คนนี้ก็ได้ มันยังได้แล้วด้วยเว้ย เฮ้ยวิ่งเร็วดิเว้ย
เอาวิ่งธรรมดา
ดีนะไปวนรอบใน
กูว่าคนถ่ายรูปมันจะเหนื่อย
เออเฮ้ยหยิบจิ้มไปแค่นี้
ประคองไว้ประคองไว้
นับตรงนั้นดิ
หนึ่ง
โอ้โหเฮ้ยได้หนึ่งขึ้น
ไม่ได้อยู่มันเมื่อยดอก
มาหนูพี่ หนูวิ่งนะ
เดี๋ยวพอ500แล้วมันจะเริ่มจุก
สอง
นักบอลเล่เก่าไหมวะ
ฮะ
นักบอลเล่เก่า
ตัวเดี๋ยว
เริ่มช้าแล้วครับสามรอบเริ่มช้าแล้วครับ
สาม
สาม
เอาแล้ว เฮ้ยสามแล้วด้วย30เถอะ
มีเดินแล้วครับมีเดินแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ปวดไม่ปวดร้าวเนื้อ
เฮ้ย
เหนื่อยละ
อ้าวบนวิ่งไม่ใช่บนเดิน วิ่ง เร็ว
ไปก็ได้
หมายเลข7กำลังตามไปครับ
เอาให้ได้19 รอบนะ
เอาเร็วๆดิ
ไปก่อน